ที่รักพี่กลับมาแล้วจ้า เอาไงเนี่ย
เอาผ้าคลุมไว้
โอ๊ย ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ้าวที่รัก รีบกลับมาจังเลยอะคะไม่เห็นบอกกันเลย
พี่ก็เพิ่งกลับมาเนี่ยจ้ะว่าแต่ที่รักทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะไม่ได้ทำอะไรว่าแต่ที่รักทำงานมาเหนื่อยเนี่ยกินอะไรมาหรือยังคะ
ยังเลยจ้ะ ตอนนี้พี่หิวมากเลยอ่ะ เออ ที่รักว่าแต่ นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ คือฉันเพิ่งสั่งโต๊ะตัวใหม่มาค่ะ
อ๋อเหรอ ไหน ขอพี่ลองดูหน่อยสิ อ้าวที่รัก มันดูเบี้ยวๆเนาะ อืมดีไซน์ของมันแน่เลยใช่ไหม ไหน ขอลองพักหน่อยสิ โอ้โหนุ่มมากเลยที่รักโต๊ะอะไรเนี่ยนุ่มเหมือนเก้าอี้เลยโคตรนุ่มเลยอ่ะ ที่รัก
คะ
ไปทำกับข้าวให้พี่หน่อยสิพี่หิวมากเลย
เออ แล้ว พี่อยากกินอะไรเหรอคะ
แล้วแต่ที่รักเลยจ้ะ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ โอ้ย โทรศัพท์ของซันนี่ ใครโทรมาวะ
ฮัลโหลน้องซันจ๋า ผัวน้องซันหน้าโง่นะอยู่ไหมจ๊ะพี่จะได้ไปหา
เอ้ยพี่ก้อง คือกับข้าวมันหมดแล้วอะค่ะฉันว่า เราออกไปซื้อข้างนอกกันดีกว่าไหมคะ พี่ก้อง เป็นอะไรของเขาวะ แต่ช่างมันเถอะ พี่เจมส์ พี่เจมส์ ฉันว่าพี่รีบกลับก่อนดีกว่านะคะก่อนที่พี่ก้องจะมาเห็นถ้าพี่ก้องมาเห็นเข้าเนี่ยตายแน่
ก็ได้จ้ะงั้นพี่กลับก่อนนะ
ดูสิวันนี้มีใครโทรมาบ้าง เฮ้ย ทำไงดีวะ ตายแน่เรา พี่ก้องฉันว่าฉันออกไปซื้อข้าวข้างนอกให้ดีกว่านะคะฉันรู้สึกว่าร้านที่เราจะไปมันปิดแล้วอะค่ะ พี่เจมส์ คือฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยค่ะ
นั่นแน่ ไม่เจอแป๊บเดียวคิดถึงพี่แล้วเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคือว่าช่วงเนี้ยระวังห่างกันหน่อยดีกว่าไหมคะฉันรู้สึกว่าพี่ก้องเริ่มสงสัยแล้วว่า
แล้วถ้าพี่คิดถึงซันให้ทำไงอ่ะ
เออ งั้นรอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนดีกว่าไหมคะแล้วค่อยมาเจอกันใหม่
ก็ได้ครับ งั้นพี่กลับก่อนนะ
ค่ะ พี่ก้อง วันนี้ ซันแต่งตัวสวยไหมคะ
อืม สวย
แล้วทำไมพี่ถึงทำหน้าไม่พอใจอย่างนั้นล่ะคะ
เปล่านี่
เปล่าเปล่าอะไรคะ แล้วไอพี่จะไปไหนอีกอะ
พอดีพี่มีงานด่วนที่ต้องไปทำอ่ะ เอาไว้อาทิตย์หน้าค่อยว่ากันนะ พี่ต้องไปแล้ว ขอตัวอ่ะ
ค่ะ ฮัลโหลพี่เจมส์ วันนี้มาหาซันได้เลยนะคะ วันนี้ทางสะดวกค่ะ
น้องซันจ๊ะ ทำไมวันนี้ เซ็กซี่จังเลยจ๊ะ พี่ช่วยจะทนไม่ไหวแล้วสิ
ถ้าทนไม่ไหวแล้วจะรออะไรล่ะคะ
สุดยอดเลยจ้ะน้องซันจ๋า
พี่ก้อง
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จ
กูถามว่าเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จอะไรคะพี่ก้อง อันนี้เพื่อนซันแค่มาเอาของเฉยๆค่ะ
กูถามว่ามึงสองตัวเนี่ยเอากันเสร็จแล้วเหรอฮะ
พี่ก้องใจเย็นก่อนนะคะ ฟังซันอธิบายก่อน มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะคะ
ไม่ใช่อย่างที่กูคิด แล้วนี่มันอะไรฮะ มึงอธิบายให้กูฟังหน่อยดิ อธิบายมา
พี่ครับ ผมขอตัวนะ ผมไม่เกี่ยว
พี่ก้อง ซันขอโทษนะคะพี่ก้อง
ขอโทษนะเหรอ มึงทำลับหลังกูแบบนี้กี่ครั้งอะ
พี่ก้อง
กูถามว่า
กี่ครั้งแล้ว
ก็ ตั้งแต่พี่ไปทำงานทุกครั้งเลยอะค่ะ
งั้นก็แสดงว่าทุกครั้งที่กูไม่อยู่บ้านเนี่ย มึงพาชู้มาเอากันตลอดเลยเหรอฮะ
แต่ว่าซันสัญญานะคะว่าซันจะไม่ทำอีก
สัญญาเหรอ คนอย่างมึงเนี่ยได้คืบจะเอาศอกมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองกูว่าสันดานอย่างมึงเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้หรอก พรุ่งนี้เนี่ย มึงไปที่อำเภอแล้วไปเซ็นใบหย่าซะ กรุณาเอาข้าวของของมึงเนี่ยออกไปจากบ้านกูด้วย รีบไสหัวไปซะกูไม่อยากเห็นหน้ามึง
พี่ก้อง
กูบอกให้มึงไสหัวไปก่อนที่กูจะทนไม่ไหวไป โอ้ย